มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเล่าประสบการณ์ตรง ขณะที่เจอเศรษฐาตัวจริงกำลังรอขึ้นเครื่องบิน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจสำหรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็มักจะมีประชาชนเข้ามาทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ 27 สิงหาคม 2566 มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้ทวิตข้อความเล่าประสบการณ์ความประทับใจ หลังบังเอิญเจอกับเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่สนามบินค่ะ โดยโพสต์ข้อความระบุว่ากรี๊ดทุกคนเรากำลังต่อคิวขึ้นเครื่องกลับ เราต่อคิวหลังผู้ชายตัวสูงๆ พอหันมาเท่านั้นแหละเป็นคุณเศรษฐาค่ะ หันมายิ้มให้ เราเองก็เลยขอถ่ายรูปเอาไว้ ตัวจริงคุณเศรษฐาใจดี ไม่หยิ่งเลย เป็นกันเองมากค่ะ น่ารักเวอร์ ส่งกำลังใจให้นะคะ สาวเล่าประสบการณ์ตรงขณะที่เจอเศรษฐาตัวจริงกำลังรอขึ้นเครื่องบิน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ